กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับวันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะขอมาพูดถึงทนายโนบิตะกันสักหน่อยนะครับ จากที่เคยมีประเด็นเรื่องของเครื่องดักฟังที่อยู่ในรถของลุงพลที่เรื่องนี้นะครับยังติดอยู่ในใจของทั้งลุงพลและหมอปลาที่เคยถูกสงสัยจากลุงพลนะครับว่าทางทีมงานหมอปลาเนี่ยว่าเอาไปติดในรถลุงพลหรือไม่นะครับ ซึ่งเบื้องต้นเองนะครับทางหมอปลาพี่น้ำฟ้าก็ได้ปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้ทำ และไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องทำแบบนั้นนะครับ ซึ่งทางทนายโนบิตะเคยได้แนะนำลุงพลไปแล้วนะครับว่าให้แจ้งความแต่ทางลุงพลไม่ได้แจ้งนะครับกับเรื่องนี้ และทนายโนบิตะเองนะครับก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันติดค้างอยู่ในใจของหมอปลา และทางทนายเองก็อยากจะพิสูจน์ด้วยนะครับว่าเครื่องดักฟังดังกล่าวนะครับมันเป็นของใครกันแน่และมีวัตถุประสงค์อะไรนะครับถึงต้องทำ ซึ่งล่าสุดนะครับทางทนายโนบิตะก็ได้ออกมาพูดแล้วนะครับว่าจากการตรวจสอบเครื่องดักฟังดังกล่าวนะครับทราบว่ามันเป็น GPS ด้วย ซึ่งส่วนใหญ่นะครับคนที่จะใช้เครื่องนี้เนี่ยก็มักจะเป็นคนที่ต้องการดักฟังและต้องการรู้พิกัดนะครับว่าอยู่ตำแหน่งไหน และเครื่องนี้เองนะครับก็ต้องชาร์จแบตด้วย ซึ่งถ้าใช้ไปสักพักหนึ่งแบตหมดนะครับก็ต้องเอามาชาร์จอีก ซึ่งมองแล้วนะครับว่าอาจจะเป็นคนใกล้ชิดที่ต้องใช้รถเป็นประจำหรือเปล่าถึงสามารถนำไปชาร์จแบตได้ และตำแหน่งที่ลุงพลได้เจอเครื่องดักฟังนี้นะครับมันก็อยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นได้ไม่ใช่มีการซ่อนอยู่นะครับจึงอาจจะเชื่อว่าเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดหรือไม่และทางทนายนะครับก็ได้สืบจนทราบมาว่าเครื่องนี้นะครับซื้อจากร้าน LDH นะครับเมื่อปี 2019 ส่วนซิมการ์ดนะครับก็รอการตรวจสอบว่าเป็นของใคร ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเพื่อให้เกิดความกระจ่างนะครับทางทนายก็จะจัดการเรื่องนี้ให้จบ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า50คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ